ภาพหมดนะครับนะแต่ที่เราเห็นในภาพก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพหมดนะ เคย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ บนท้องถนน ที่เราสัมผัสกันอยู่ทุกวันนะครับทางกายภาพเหมือนกัน ต่อไปสิ่งแวดล้อมที่สองก็คือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ คำว่าชีวะก็คือเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตนะครับสิ่งที่มีชีวิตนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีบทบาทสำคัญต่อคน มากนะคือมนุษย์เราเนี่ย นะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเป็นสิ่งที่ทุก บางทีต้องเอาตัวรอด นะครับอย่างคนเราก็ต้องเอาตัวรอด คือต้องมีกินมีปัจจัยสี่นะพวกพืชและสัตว์ก็เช่นเดียวกันนะครับต้องอาศัยน้ำต้องอาศัยดินนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพได้แก่คนสัตว์พืชแม้กระทั่งเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคก็ถือเป็นปัญหาสำคัญสุด ในโลกเราเนี่ยถ้าไม่มีเชื้อโรคแล้วชีวิตเราก็จะไม่เจ็บป่วยนะครับ นะสิ่งที่มีชีวิตนะครับต่อมาที่สามสิ่งแวดล้อมทางเคมี เกี่ยวกับพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆสารเคมีต่างๆเกิดขึ้นธรรมชาตินะ ครูก็จะยกตัวอย่างว่าไอ้สิ่งแวดล้อมทางเคมีมันจะมีบทบาทต่อมนุษย์เราได้อย่างไร นะจากภาพนี้นะเราเห็นเลยนะครับ เห็นไหม พืช สัตว์แมลง นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เราเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าในเรื่องของเกษตรกร ชาวไร่ชาวสวนแม้กระทั่งชาวนานะครับ ก็คือปัญหาในเรื่องของ สารเคมี นะยาฆ่าแมลง ปุ๋ยต่างๆเนี่ย ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ อันนี้ทางเคมีต่อมาอันที่สี่สิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจ นะครับสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจนี่ก็เป็น ในเรื่องของ รวมถึงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมด้วยนะครับเกี่ยวกับ ในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดความปลอดภัยจากโรคการเจ็บป่วย นะของประชาชนสุขภาพร่างกายสุขภาพกายสุขภาพจิตนะเป็นหมดเลยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจรวมข้อ4รวมกับข้อ5สิ่งแวดล้อมทางสังคมด้วยนะครับ สิ่งแวดล้อมทางสังคมก็อาจจะเป็นภาพ ที่เห็นในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับดูภาพได้เลยนะครับ ในกลุ่มนี้ทั้งหมด นะก็คือสิ่งแวดล้อมทาง เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะครับอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะครับ ทีนี้เพื่อสุขภาพดีเราจะต้อง มีการป้องกันจากสิ่งแวดล้อมอันดับแรกก็คือ ในการป้องกันอะไร ให้คนเรามีสุขภาพดี คือการป้องกันโรคนะครับทีนี้การป้องกันโรคเราเรียนรู้มาตั้งแต่เล็กจนโตหรือตั้งแต่ช่วงชั้นที่1 2 3 4นะและในโอกาสต่อไปเราก็ต้องเรียนรู้อีกในเรื่องของการป้องกันโรคนะถึงแม้นักเรียนจะไปเรียนในระดับสูงหรือจบมาแล้วหรือไปเรียนในเกี่ยวกับ ในเรื่องของสาธารณสุขนะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะก็เรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันโรคมากที่สุดนะครับแล้วก็ จะต้อง ปฏิบัติ ให้การป้องกันโรคนั้นได้ผลก็คือเป็นโรคน้อยเจ็บป่วยน้อยลงนะครับ สาธารณสุขก็มีแนวโน้มประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ทีนี้การป้องกันโรคเนี่ยก็คือเรื่องของความสะอาดตั้งแต่ตัวเราเองนะครับ ทีนี้เราอยู่ในสังคมนั้นเนี่ยอย่างเช่น เราอยู่ในโรงเรียนเนี่ย สมัยเด็กๆเราอยู่อนุบาล เราจะเห็นว่าสุขปฏิบัติในเรื่องความสะอาดนี่เราอาจจะมีน้อย นะพอมาอยู่ระดับประถมนะครับพอมาอยู่ระดับประถมเนี่ย ความสะอาดเราก็เริ่มดีขึ้นเพราะเราเรียนรู้ ในเรื่องของความสะอาดของร่างกายการแปรงฟันก็ถูกวิธีขึ้นการอาบน้ำการแต่งตัวก็ถูกวิธีขึ้นพอมาอยู่มัธยมต้นและมัธยมปลายเราก็ ในเรื่องของความสะอาดนี่ก็ยิ่งดีขึ้น มีใครแย่ลงไหมครับ นักเรียนคนไหนที่มีสุขปฏิบัติในเรื่องความสะอาดน้อยลง หรือมีสุขนิสัยไม่ดีใน สุขนิสัยในเรื่องไม่รักสะอาดนะก็ทำให้ เกิดการ เป็นโรคนะหนึ่งอาจจะเป็นโรคผิวหนังสองเป็นโรค เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ระบบขับถ่าย ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของรักสะอาดนะครับ อันที่สอง ในเรื่องของการเรียนรู้โภชนาการ เพราะนั้นโภชนาการในเรื่องนี้โภชนาการเราต้องรับประทานอาหารที่สะอาดสะอาดปราศจากสิ่งเจือปนนะครับ เรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็อาหารเสริม อาหารบำรุง นะเพราะฉะนั้น จากการที่ เรารับประทานอาหารเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ทุกคนเนี่ยต้องอยู่ดีกินดีนะครับในเรื่องการรับประทานอาหารนะครับ ทีนี้ เราอาจจะ ปรึกษา นักโภชนาการ นะก็ได้นะเพื่อการป้องกันโรคนะอาหารพืชชนิดใดที่เป็นพืช รักษาโรคพืชสมุนไพร นะอาหารอะไรเป็นอาหารที่ ลดปริมาณไขมันใน ร่างกาย นะเนี่ยเราก็รู้นะในเรื่องโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะนั้นอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย ในปัจจุบันนี้จะมีการแนะนำมากมาย แล้วก็มีการจำหน่าย มีการค้าขาย ในเรื่องอาหารสุขภาพนะครับ ต่อไปอันที่สามก็คือความสะอาดของบ้านเมืองคือไปสู่ชุมชนแล้วนะครับ ไปสู่ชุมชนในเรื่องของความสะอาด อันที่นี้ความสะอาดของอาคารบ้านเรือนเนี่ยเราก็ทำได้ นะครับ ความสะอาดของสิ่งแวดล้อม นะความสะอาดของสิ่งแวดล้อมจะต้องสะอาดสะอ้านนะครับ เหมือนกับในกรุงเทพนะเขาก็จัด ระเบียบสังคมใหม่ในกรุงเทพมหานคร นะในชนบท ของเรา อันนี้ยกตัวอย่าง นิดหนึ่ง มาแล้วภาพมาแล้ว ในเมืองใหญ่ๆยกตัวอย่างในกรุงเทพ ในเรื่องของความสะอาดสิ่งแวดล้อมอาคารบ้านเรือน ต้องจัดให้ถูกสุขลักษณะนะแม้กระทั่งชนบท ต้องมีการสุขอนามัยดีด้วยนะการสุขอนามัยนะครับ ทีนี้ อาคารบ้านเรือนครูเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะจากสไลด์ข้อที่3และข้อที่4นะครับ นะเราต้องมาดูในเรื่องของ การจัดสิ่งแวดล้อม ที่ดีในชุมชนนะครับ ในชนบทนะครับเราก็จัดได้นะในเรื่องของ การจัดสิ่งแวดล้อม นะ1 2 3ทีนี้ในเรื่องของอาหารการกิน นะมาดูตรงนี้นิดหนึ่งในเรื่องอาหารการกินนะ เนี่ย เราก็ต้องดูให้ดีนะครับในเรื่องการเลือกซื้อผู้บริโภค นะผู้บริโภค ครับ ทีนี้อาหารที่อาหารบำรุงอาหารสมุนไพรพืชสมุนไพรนะเราต้องเลือกรับประทานอาหารให้ถูก นะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องของ อันนี้พวก นำไปประกอบอาหารนะนั่นได้นะ อันนี้ยกตัวอย่างพวกสมุนไพรหรือพืชที่ มี ประโยชน์ต่อทางร่างกายนะครับนะเช่นพวกดอกกระเจี๊ยบ นะทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบได้น้ำตาล ต่างๆกาบมะพร้าวอะไรพวกนี้นะหรืออาจจะเป็น พวกดอกอัญชัน ต่างๆนะครับนะมีมากมายนะครับ หรือพวกขิงข่าขมิ้น อะไรพวกนี้ก็เป็น ยาสมุนไพรที่ทำให้ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ดูต่อไปนะครับในเรื่องของการประเมินสุขภาพนิดหนึ่ง นะเราโตแล้วเราประเมินได้ นะครับ ทีนี้การประเมินสุขภาพเราก็ประเมินได้หนึ่งร่างกายมี ความสมบูรณ์ นะเราเคยประเมินมาแล้วนะครับประเมินสุขภาพร่างกายเราแล้ว ประเมินสุขภาพร่างกายด้วยแล้วก็ประเมินสุขภาพจิตด้วยนะเราประเมินตั้งเล็กจนโตได้การประเมินสุขภาพร่างกายนะ เราประเมินตั้งแต่เล็กจนโตนะประเมินได้นะครับสุขภาพร่างกาย นะ ทีนี้ อย่างตอนเด็กๆเนี่ยเราประเมินดู พฤติกรรมนะดูพฤติกรรมการออกกำลังกายการเล่นการอะไรเนี่ยของเด็กเนี่ยเราประเมินได้นะใครสุขภาพดีไม่ดีนะครับ นะ ทีนี้ประเมินจากการเจริญเติบโตของร่างกายเราประเมินได้ไหม ประเมินได้เรามีการเจริญเติบโตร่างกายวัยต่างๆ ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ ที่เป็นวัยต่างๆตั้งแต่วัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยชรา เราประเมินกันได้ในวัยต่างๆนะครับ แล้วก็ เราโตตามวัยหรือไม่ นะครับ ทีนี้ร่างกายเรา ประเมินในเรื่องการทดสอบอันที่3ในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายเราก็สามารถจะทดสอบได้นะสุขภาพกายสุขภาพจิต นะเราทดสอบได้ ครับ อันที่4ประเมินในเรื่องการพักผ่อนนะสุขภาพร่างกายเราได้พักผ่อนหรือไม่นะครับ อันนี้รวมทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปในเรื่องของการประเมินภาวะสุขภาพต่อข้อที่5การขับถ่ายเป็นไปตามปกติหรือไม่นะครับเป็นเวลาหรือเปล่า ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปอันที่6ประเมินเรื่องอารมณ์ นะเรื่องอารมณ์ สุขภาพทางจิตด้วยนะครับ อันที่7มีความกระตือรือร้น อันที่8มีความร่าเริงแจ่มใส อันที่9มีความเป็นตัวของตัวเองมีเหตุผล นะครับ อันนี้คือการประเมินตั้งแต่ สุขภาพร่างกายเริ่มต้น นะตั้งแต่วัยต่างๆนะครับเราประเมินได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เกิด ภาวะผิดปกติของร่างกายเนี่ย การประเมินก็จะเห็นเด่นชัดนะครับ ในเรื่องของสุขภาพกายนะครับอันนี้เรื่องสุขภาพกาย ต่อไป ปัญหาจากสิ่งแวดล้อมอีกนิดหนึ่งนะครับ